สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกๆท่านนะครับ ก็พบกันประจำเช่นเคยนะฮะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะฮะ เช้านี้วันที่ 22 นะครับ เดือน 7 ปี 63 นะครับ 22 นะฮะมาดูผลเมื่อวานนะครับเมื่อวาน ออกเบิ้ลอีกนะฮะ08823 นะครับ 88 มา 2 รอบแล้วนะฮะ 88 นะครับ มาดูสูตรเก่าเรานะฮะ สูตรเก่าไม่เข้านะหลุดเป็นวันที่ 4 ที่ 5 แล้วนะหลุดยาวมากนะครับ แต่มันชนกันอยู่ข้างในนะครับ คู่ในนี่นะ 2 กับ 3 นะ วิ่งบนก็หลุดนะครับ หลุดวันที่ 3 แล้วนะครับ ใหม่ล่างหลุดปีวันที่ 2 นะฮะรูดล่างก็เพิ่งเข้านะครับ เข้าเลข 2 นะครับ วิ่งส่วนเด่นวิ่งนะเข้าเลข 8 นะครับ บนล่างก็เลข 0 นะครับ วิ่งล่างไม่เข้านะ ประหยัด 2 เข้าเลข 2 ก็เลข 8 นะครับ ประหยัด 1 เข้าเลขคู่นะ 88 นะครับ ช่วงนี้ประหยัด เข้าดีนะ ชุดประหยัดนะครับ เข้ามา ติดกันอยู่4งวด 4 วันแล้วนะฮะติดๆนะฮะชิดๆกันนะฮะแต่ไม่ได้ติดกันมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูวันนี้ก่อนก็ได้ครับเผื่อมีใครที่ติดตามชุดนี้อยู่นะ จะได้ วิเคราะห์ไปได้ถูกนะครับ แน่วันนี้0เลข0กับเลข8จะตามลงมาอีกนะครับ0กับ8จะตามลงมาอยู่นะฮะ มันมี0ที่เยอะนะ1 2 3เลข5 1 2 3มี0กับ5ที่เยอะหน่อยอย่างละ3ตัวนะฮะ โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูผลเข้าหลุดกันนะครับ เข้าหลุดเป็นยังไงนะครับ4 4 3 1 5 4 4 3 1 5 1 5เป็นตัวชนนี่นะครับ แล้วก็ตัวเด่นตัวนี้นะฮะ43ล่ะ4 3 3 4อยู่ตรงนี้นะครับ15ตรงนี้นะครับ น้อยธรรมดาเราเอา0 8 8 2 3นะครับ88ก็มันนี้ไม่ใส่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้นะครับ88อยู่ประหยัด1นะครับ23ไม่มีนะฮะ น้อยวี8 1 9 2 5นะครับ มาเข้าชุดนี้หมดเลยนะครับ เขาชุดนี้หมดเลยนะ25นะครับ19 2กับ5 5 2นี่นะ19อยู่ในเอ่ย19มีไหมไม่มีนะครับ1 2 3 4เข้าไป4นะครับ ก็จะเข้าชุดเด่นเหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวไปหาวันนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะมาดูชุด ขยันนะฮะชุดขยัน ตัวเลขทั้งหมดอยู่นี้นะครับของวันนี้นะประหยัด1 2แล้วก็ รูดล่างแล้วก็หมายล่างนะครับ0 8 8 8 2 8 8เป็น0 8 2 16 8 8 6 14 0 6 4 2ตัวก็60นะครับ60 16 0 4นะครับ1604นะฮะ อันนี้เป็น7เป็น6เป็น4 7 6 4นะครับ30มาแนวเลข0นะครับ0 6 4 7 6 4อันนี้ลงท้าย64นะ เป็น6กับ3นะครับ61 62 70 80 69 68 50 40นะครับ31 32นะครับ40 50 39 38นะครับ20แล้วก็10นะครับ ดูตัวชนนะฮะตัวชน50 40 31 32 30 39 38 20 10ชนกัน2ตัวนะครับ เบิ้ลไม่มีนะฮะ ดูใหม่ล่างนะครับ90357นะฮะ90 93 95 97 03 05 07นู่น35 37และก็57ทางด่วนนะครับ69 60 63 65และก็67นะฮะ ดูตัวชนนะครับตัวชน80ไม่มี70 07นะฮะ62 61 60ตรงกลางนี้นะครับ69ทางด่วนนะฮะ68 50 40 32 3 31 30 30ตรงนี้นะฮะ39 93นะครับ38 20แล้วก็10จำนวน1 2 3 4 5 6 6ตัวนะครับ93 03 05 07 69 60นะครับ จนกันอยู่6ตัวนะ เดี๋ยวไปหาพระเอกกันนะครับ5 57 67นะครับ ไล่นะครับ5 5 7 7 7 7 6 6เด่น7นะครับ เด่น7นะ ชนไหมนะครับ6ก็ไปแล้วครับ9 9ไม่มี0ไม่มา3ไม่โผล่5ไปแล้ว7ไปแล้ว7 8 1 2แล้วก็4นะครับ อันนี้มีอยู่7ตัวนะครับที่ไม่ชนนะครับ7ตัวนะ เดี๋ยวแค่3ตัว5 7 5 6แล้วก็ 7 6นี่นะครับ แค่นี้นะครับวันนี้ ง่ายๆเลยครับ ดูตัวชนนะฮะ5 7 5 6 5แล้วก็7 6 6 7 เพราะฉะนั้นเราก็จะลงตรงนี้ได้แบบนี้นะครับ เป็นตัว น้ำเงินทั้งหมดนะแต่ใส่สีแดงนะครับ 93 03 05 07 69 60นะครับ ตัวนี้ก็ทั้ง3ตัวนี้นะ5 7 6นะครับ ถ้าเด่น7ก็จะเป็นที่70 07นะครับ06 07อะไรพวกนี้นะครับ06 07 03มาครบเลยนะครับ3ตัวนี้นะครับดูเลขวิ่งบ้างนะครับวิ่ง นะครับ7 7หน้ามาอยู่แล้วครับ7 7 7 7 7เลข5มี1 5 5 5 5 5 6 6 6 6 0 0 0 0โอ้โห1 2 3 4เลข8มี1 2 7 5 0ห้อยด้วย6นะครับ มี05 06นะครับ05 06 07มาครบเลยครับชุดนี้นะ น่าจะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับแนวทางวันนี้นะฮะ ก็ลองพิจารณาดูนะครับฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดีนะฮะ พบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ